สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากทีวีไทยค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยครูอาวุโส แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยครูอาวุโส แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน และเพื่อเทิดพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นองค์เอกอัครราชูปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย ทรงเป็นศิลปินผู้มีพระอัจฉริยภาพหลายสาขาเป็นที่ประจักษ์ โดยเฉพาะด้านการดนตรีไทย งานดังกล่าวมีครูอาวุโสด้านดนตรีไทยกว่า สามสิบ คน รวมถึงลูกศิษย์เอก
รถกระบะเชฟวี่โคโลราโดจากบริษัทเชฟโรเลตนะคะที่สนับสนุนรถในการถ่ายทำข่าวแก่ช่องเจ็ดสีค่ะพร้อมกับดูแลซ่อมบำรุงแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับทีมข่าวเจ็ดสีด้วยนะคะ
ค่ะและส่งท้ายข่าววันนี้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้นะคะนิวัตตยันติโสกัมหาคนใจการุณช่วยคนให้หายโศกเศร้าค่ะ
สุโขปริยาอุจจ โยการสั่งสมความดีนำสุขมาให้ครับ
และเราปิดท้ายข่าววันนี้นะคะด้วยภาพของเพนกวินน้อยค่ะเกือบห้าสิบตัวจากสามร้อยตัวนะคะที่ได้กลับสู่ท้องทะเลอีกครั้งในอ่าวโทรองกาหลังจากที่ทางการนิวซีแลนด์ช่วยเหลือพวกมันจากคราบน้ำมันที่รั่วไหลออกจากเรือบรรทุกสินค้าที่มาเกยตื้นใกล้กับบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราสองคนและทีมข่าวเจ็ดสีลาด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม ที่พูดกันว่าฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั้น ความจริงเป็นฝีมือมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราให้สภาพธรรมชาติกลับคืนมาเหมือนเดิม มีแม่น้ำลำธาร มีน้ำจืด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต่อชีวิตมนุษย์ และการพัฒนาประเทศชาติ พวกเราจะต้องเข้าใจและช่วยกันรักษาป่า เพื่อที่เราจะได้มีอนาคตและความหวังร่วมกัน พระราชดำรัสของสม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว